สวัสดีครับพบกับช่องใบ
ว้าว
Channel เย้
เย้
วันนี้เรามาเล่นมุกกันอีกแล้วนะคะว่ายไม่ให้ดู แล้วมาถามกันนะคะโอเคให้ผมถามก่อน จะเลือกเหยียบอะไรระหว่างหมากับแมว
ไม่เหยียบเลยสัก
ไม่ได้ผิด
เหยียบหมา
ผิด
เอา
เหยียบเบรก เพราะเรา เราต้องเหยียบเบรกไงเราจะได้ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องฆ่าสัตว์ สลับกัน
ปลาอะไรควายงง
ปลาละควางงู ปลา ปลาสลิด
ครับ
ปลานีโม่
ผิดครับ
อายอ
ปลาฉลาม
ทำไมอ่ะ
แล้วพี่ไว้งงไหมล่ะ
งง แล้วพี่เป็นควายเหรอ อันต่อไป เหรียญอะไรใหญ่ที่สุด
เหรียญบาท
ผิด
เหรียญสิบ
ผิด
ยอมแล้ว
เหรียญทอง
เออใช่
เหรียญทองใหญ่ที่สุดต่อไปตาตั้ง
สี่
คืออะไร
เหรียญอะไรใหญ่ที่สุด
อ้าวทำไมเอาอันเดิมมา
คำตอบไม่เหมือนกัน
ก็เหรียญทองไง
เพชร
เหรียญสิบบาท
เพชร
เหรียญห้าบาท
ผิด
เหรียญอะไรครับ
เหรียญ
มันใหญ่มันใหญ่ไหม
ก็คืออันนี้เป็นเหรียญสิบใช่ไหมซับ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 
เออมันใหญ่จริงๆด้วย
มันใหญ่กว่าตัวเรา
ช้างหนึ่งตัวมีกี่ขา
สี่ขาแน่นอน
ผิด
ยอมค่ะ
ก็เพราะว่าช้างสี่ขามีทุกตัว
เอาถ้าช้างพิการอ่ะ
ช้างพิการไม่นับช้างพิการ อ่าเพเคตาตาครับ
มดอะไรขัดเจ็บที่สุด
มดแดง
ผิดครับ
มดตาหน่อย
ครับคำตอบคือมดทรยิบ ยิบ
มิตรทร
มิตรทรยศ
อ้าว แล้วมันตัดเจ็บไหม
ผมไม่รู้ดิ
โตโยต้าอะไรเล็กที่สุด
โตโยต้าโตโยต้า
ผิด
โตโยต้า โตโยต้า ยอม
โตโยต้าอันติด
อันตุ๊ด
เพราะว่าจริงๆมันต้องเป็นโตโยต้าเล็กซัสเพราะมันก็เล็กแต่ว่าโตโยต้านี้เล็กขนาด โตโยต้าอันติด
อันทะลุ
คำถามถามสุดท้าย
ลิเวอร์พูลกับแมนยู แข่งกันเชียร์ใครที่ไว้
เชียร์แมนยู
ผิดคำ
เชียร์ลิเวอร์พูล
ผิด
ยอ
คำตอบคือเชียร์ข้างสนาม ตรงไปเตะ
ใช่อยากลงไปเตะ
เชียร์ในสนามดิเอ้ยเอ้ยลิเวอร์พูลสู้สู้ลิเวอร์พูลสู้สู้มา
โอเคครับก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้
กด subscribe กดกระดิ่งแล้วมาคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ว้าว